สวัสดีชาว FIFA Online สี่ ทุกคนครับ วันนี้เรายังอยู่กับ Unsung Player นักเตะคลาสใหม่ที่หยิบยกเหล่านักเตะที่มีส่วนช่วยให้ทีมคว้าแชมป์แต่กลับไม่ได้ถูกยกย่องเท่าที่ควร ซึ่งวันนี้มีมาแนะนำเพิ่มเติมอีก สาม คนจากทั้งหมด สาม สโมสร จะมีใครและน่าสนใจอย่างไรบ้างไปชมกันเลยดีกว่าครับ คนแรกคือตัวรุกชาวบราซิล ที่มักจะช่วยยิงช่วยจ่ายประตูสำคัญให้กับทีมอยู่เสมอสำหรับลูคัสมูล่านับตั้งแต่ที่เขาครับย้ายจากปารีสแซงต์แชร์กแมงในช่วงตลาดหน้าหนาวเมื่อปี สองพันสิบแปด ในช่วงแรกครับมูล่ายังต้องพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะปรับตัว แต่ในซีซั่นถัดมาหากใครจำกันได้ นี่คือหนึ่งในปีที่ดีที่สุดของสเปอร์ เพราะว่าพวกเขาสามารถทะลุเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโดยในรอบรองชนะเลิศก็ได้ทีเด็ดจากมูล่าเนี่ยแหละครับที่แฮตทริกช่วยให้ทีมโค่นอาแจกเข้ารอบต่อไปได้ แถมในพรีเมียร์ลีกครับเขาก็เป็นตัวหลักและยิงได้ถึง สิบ ประตูในฤดูกาล สองพันสิบแปดถึงสิบเก้า ด้วย แต่ก็ด้วยความที่ทีมครับมีตัวรุกสุดโหดอย่างแฮร์รี่เคนและซนฮึงมินที่มักจะถูกสปอตไลท์ฉายแสงไปอยู่เสมอทำให้ลูคัสมูล่าที่เป็นอีกเฟืองช่วยขับเคลื่อนทีมไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นักและสำหรับในเกมครับมูร่าเป็นปีกล่างเล็กที่มีจุดเด่นในเรื่องของความเร็วที่เยอะมากๆ โดยเฉพาะสปีดต้นที่ให้เริ่มมา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถ้าเกิดบวก ห้า หรือเข้า boost Team Color มีทะลุ หนึ่งร้อยยี่สิบ แน่นอน สายกระชากสายใช้ความเร็วทำลายแนวรับฝั่งตรงข้าม ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆ เพราะพลังแฝงที่มีก็เอื้อในการเลี้ยงบอลด้วย นอกจากนี้พวกการจบสกอร์เองก็ไม่ได้ drop ไปเลย ใครที่รอปีกบราซิเลียนสุดจี๊ดคนนี้มาเป็นปี top ๆเนี่ยถึงเวลาหามาตีบวกหามาเสริมทีมกันได้แล้วนะครับ คนถัดมาครับคือผึ้งงานที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งและทำงานหนักเพื่อทีมอยู่เสมอสำหรับเจมส์มิลเนอร์นี่คือนักเตะที่เจอเก้นคล็อปขนานนามว่าเป็นมิสเตอร์สม่ำเสมอ เพราะวินัยและความฟิตของแกที่แม้จะอายุอานามปาไป สามสิบห้า ปีแล้ว แต่ก็ยังเป็นคนที่คอยช่วยทีมอุดช่องโหว่ที่ขาดหายไปอยู่ตลอด โดยเฉพาะซีซั่นก่อนครับที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกได้ในรอบ สามสิบ ปี มิลเนอร์เองก็เป็นอีกฟันเฟืองที่สำคัญกับทีมในฤดูกาลนั้นมากๆ แม้ส่วนมากแฟนบอลจะไปยกย่องกัปตันอย่างเฮนเดอร์สันหรือ top star อย่างเฟอร์จิลฟานไดค์โมซาลาและซาดิโอมาเน่มากกว่า แต่ถ้าขาดมิลเนอร์ไปแชมป์ที่เด็กหงรอคอยเนี่ยอาจจะไม่สำเร็จก็ได้ครับ และแน่นอนว่าสำหรับในเกม นี่คืออีกหนึ่งนักเตะที่พลังเยอะที่สุดในคลาส Unsung ถือเป็นอีกหนึ่งออปชั่นแดนกลางที่เด็กหง หรือแม้แต่คนที่ทำทีมชาติอังกฤษต้องหันมาสนใจ พลังเกมรับก็ถือว่าดีครับ การไล่บีบไล่ปะทะถือว่าเก่งใช้ได้ หรือจะมาเป็นปีกเป็นกลางตัวทำเกม ก็มี skill วางบอลเปิดบอลที่โหดมาก มีพลังแฝง Early Cross ช่วยด้วยอีกต่างหาก ในขณะเดียวกันครับการยิงการจบสกอร์ก็ถือว่าเป็นอีกจุดที่เขาทำได้ดี เรียกได้ว่าครบเครื่องเด็กหงเนี่ยบอกได้คำเดียวว่าของมันต้องมีครับ เพราะมิลเนอร์คลาสนี้จะเสริมกลางของคุณให้แข็งแกร่งขึ้นได้แน่ๆ และปิดท้ายด้วยกองกลางที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดคนหนึ่งของโลกฟุตบอลในตอนนี้ครับอย่างอิลคายกุนโดกันต้องบอกว่าคลาสนี้เนี่ยมาก่อนกาลเพราะถ้ามาหลังจบฤดูกาลนี้เขาอาจจะไม่ถือว่าเป็นนักเตะที่ปิดทองหลังพระให้ทีมแล้วเพราะปัจจุบันเฉพาะในลีกพี่แกกดไป สิบสอง ประตูเป็นดาวซัลโวให้กับซิตี้และน่าจะติดทีมยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลในทุกสำนักอย่างแน่นอนแต่ถ้ามองย้อนกลับไปครับตั้งแต่สมัยที่อยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กุนโดกันก็ถือเป็นกองกลางพรสวรรค์สูงที่น่าจับตามองและเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้เสือเหลืองคว้าแชมป์ลีกได้อีกด้วยแต่ตอนนั้นครับส่วนมากสปอตไลท์มันจะไปฉายอยู่ที่พวกตัวรุกอย่างโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้และมาริโอเกอร์เซ่หรือแม้แต่พอย้ายมาอยู่กับเรือใบสีฟ้าเองเจ้าตัวก็มักจะถูกมองว่าไม่ได้เข้ากับระบบซิตี้สักเท่าไหร่แต่ของดียังไงก็เป็นของดีปัจจุบันนี้เราได้เห็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของนักเตะที่ชื่อว่ากุนโดกันแบบเต็มๆสองตากันแล้วและสำหรับในเกมครับนี่เป็นอีกกองกลางที่ body ค่อนข้างดีเล่นเกมรับก็โหดใช้ได้เลยในขณะเดียวกันครับเรื่องของเกมรุกที่เป็นจุดเด่นของกุนโดกันอยู่แล้วปีนี้เฉียบคมขึ้นเพราะนอกจากค่าพลังในการเล่นเกมรุกจะดีกว่าเดิมเยอะยังมีการเพิ่มพลังแฝงให้สมกับเป็นร่างถล่มประตูมาอีกนั่นก็คือเพิ่ม finesse shot เข้ามาเรียกได้ว่าจะยิงใกล้ยิงไกลปั่นโค้งๆเนี่ยกุนโดกันจัดให้ได้ใครเล่นซิตี้ดอร์ทมุนด์หรือเยอรมันบอกเลยว่าอย่างโหดและครบเครื่องเหมาะสมกับฟอร์มสุดโหดของแกในปัจจุบันจริงๆโดยเพื่อนๆทุกคนครับสามารถหา Unsung Player สุดยอดนักเตะที่คอยสนับสนุนทีมอยู่เบื้องหลังมาเสริมทีมของคุณกันได้แล้วในเกม FIFA Online สี่ ส่วนคลิปหน้าเราจะพามาอัปเดตอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจ EA Sports FIFA Online สี่ Thailand เอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารและกิจกรรมดีๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ